พอสมควร
ดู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 
ลงเลยเหรอ
จ้า
ดูไม่เข็ด
คนขโมยปลา
เอาไปไกลๆย่า
ดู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 กำลังใส่เหยื่ออยู่นี่
เอาวางลง
ดูคนขโมยปลาถอดเสื้อว่ายน้ำ
เอาเนี่ยเอาเอามันงัดไม้ไหม
ใครเหรอ
อ่ะก็ก็ดู
เริ่มตอดแล้วนั้น
ถอดเสื้อ
พี่เขต
ตอดเราวางลงตอดเลย
ไอ้อ้วน
ว่ายว่ายน้ำเป็นที่พายเรือ
ไอ้อ้วน
ขออีกหน่อย
ว่าย
อยากดึงขึ้นมา
ว่ายน้ำเป็นที่พาย
เดี๋ยวให้มันดึง
อ้าวอันนี้เสร็จ
เรือ
ปุ่มมันลงไปก่อนแล้ว
แล้ว
อืม
ค่อยดึง
ครูท้ายให้ตะเลิด
พี่เค มันต้องว่ายน้ำด้วยอ่ะ
มันจะเหยียบเบ็ดได้หนิอ้วน
เอาแนวนอนบ่
ครับอันนี้นอน
เมื่อกี้เสียงใครอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอะ
นั่งทับ
อันนี้กำลังเสียบเหยื่อนะครับพี่น้อง เสียบเหยื่อเดี๋ยวสิเสียบเหยื่อใส่ ตกเบ็ดครับคุณ
เอาเด็กไปตกปลา
เด็กๆหลายขนาดเลยมันนี่มาตกเบ็ด
ขอ
เฮ้ยขอ
เบิ่งก่อนผู้ใดว่าสิได้ผู้ใดสิได้นะครับมื้อนี้
ไม่อันนี้ของพี่บีม
พี่บีมันนั่นแล้วอ่ะดึงดึงเลยนะ
ดึงเลยดึงเลย
เอาเอาขึ้นมามันกินแล้ว
<laughs>
เร็วเร็วเร็ว
ยัง
เอา มันไม่เกี่ยวอันนั้น
เรียบร้อยแล้ว
ไส้ไส้เดือนอยาก
เยี่ยมมาละติ
อยากอยู่บ้าน
บัวมันขวาง
มันติดของหญ้า
อ้าวอีกแล้ว ไปอีกแล้วไป ไปล่างฝรั่งแป๊บเดียว
ฝรั่งเข้ามาตกเบ็ด ใครคือฝรั่ง
บอกร้านเราไปหม่องมันบ่มีหญ้า
ไม่เห็น
ดึงแล้ว
คนกำลังพูดอยู่เลย ก็คนกำลังพูดไง
เจ้าต้องลอกได้บีมของเจ้า
มันติดนะแม่ เอ๊ะมันติดนะพี่เบม
เออ ลอกเสือก
แม่แม่ พี่เบมดึงเลยนะติดอ่ะ
นั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้ตาเลือทำให้เอาเออเอาสะบัดมันไปข้างหน้า
เอาออกไปไกลๆอย่าไปอยู่ใกล้ๆย่านะ
ยิ้วยิ้ว
ของแล้ว
นั่น โอ้ยมันถึงยาสีดมาใส่หนาครูโอ้หนาคน
อืมบางหันติดหญ้าแล้วน้ำหลาน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาขยับไปอีกเออ อย่างนั้นแหละ
ตอนนี้พนักงานตกเบ็ดหลายคนเลยครับ
ยังไงต่อ
เป็นตาได้บ่ละมือนี่
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้เลย
เอาว่ายื่นออกไปไกลๆดิ
รอ รอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเอาขึ้น
โอ้ยมันจะตกนะดีเจ
ไม่ตกหรอก
นี่ตกลงมาหันหลับพอดีเลย
อย่าเอาเบ็ดลงไหมล่ะเออเอาแตะเชือกลงส่วนตัว
วางลงลูก เออ
มันหนีเมื่อเราล่ะปานี่
น่ะ ดึงละให้มันดึงไปแรงๆก่อนค่อยดึงขึ้นทีเดียว
ให้มันดึงแบบว่ากระชากไปเลยอ่ะ อันนั้นมันยังไม่กินนะเอ้ยกินแล้ว
ตก
กินแล้ว
ติดแล
เรียบร้อ้
วเรียบร้อยได้แล้วครับ
ย ฮ่าฮ่าเหยื่อหลุด เหยื่อหลุดแล้ว
<laughs> ทั้งได้ทั้งหลุดแล้วครับพี่น้อง
เหยื่อหลุด
เอาขึ้นมาลูก หมดแล้ว หมดปะ
ยังไม่หมด
เหยื่อหลุด
หลุดแล้ว
เหยื่อหลุด
เอามาใส่ใหม่ไหม
ผมจะมองต่อเลยเหรอ
เอาขึ้นมาก่อน
เหยื่อหลุดเลย
ติดแล้วนะ
เอาว่าทางนี้
ได้แล้วตัวหนึ่ง
สายระวัง
นี่เห็นว่านี่
โยนลงไปตรงไหน
ตกไงเลย
ตัวใหญ่มากค่ะ
ไหนใครเป็นคนไหนเป็นคนใครเป็นคนตกได้ยกมือหน่อย
ยกไม่ได้จับ
ยกไม่ได้จับฟังใคร
ตัวน้อย
<laughs> โอเคได้ตัวเบอร์เริ่มเลยนี่เห็นไหม นี่คนตกปลาได้อะ
ยังเหลือ
เอาพอถอด
<laughs> ดีเจถือกล้อง ถ่ายดีเจเป็นคนถ่าย
ถือกล้องก่อน
นี่ได้ตัวเบอเริ่มเลยเห็นปะ ผลงานของสายปานเด้อครับนี่เด้อ นาวาได้ยักตัวแล้ว
นี่คือเจ้าตัว
นี่คือเจ้าตัว
ได้สองตัว
ไหนได้อยู่ไหนละสองตัว
ลงไปน้ำแล้ว
<laughs> หลุดหมดเลยเหรอ
ลงไปในน้ำ
นี่ปลาโตเบอเริ่มเลย
แต่ว่าเราก็กินไส้เดือนด้วยสิ
ว้าว เย้ หมุนได้ยัง
หมายไปดมลึกๆเลยโคตรเหม็นเลย
ติดอีกแล้วเอายกขึ้นยกขึ้น นาวานาวายกขึ้นมาแล้วนาวาเก่งมากเลย
สามตัว
<laughs> ได้อีกแล้วนี่คนตกเบ็ดอ่ะ
อ่ะ
<laughs> นี่เห็นไหมตัวปลา นาวาได้อีกแล้วเอายกยกโป้หน่อย ยกโป้ยกโป้แก้วเลย <laughs> นาวาคนเก่งครับได้อีกแล้วครับ นี่ครับ นาวาจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน นี่ได้อีกแล้วหลายตัวแล้วของนาวา
ตัวแล้วไง
วันนี้นาวาได้กี่ตัวแล้ว
สี่ตัว
สี่ตัวโอ้เก่งจังเลย
เรือได้สี่ตัว
ศูนย์ตัว
<laughs> เห็นไหมผลงานของนาวาครับนี่ครับ อีกรอบหนึ่งครับนาวาจะตกอีกแล้วนะครับ
โอ้ย
เอาเกี่ยวแล้วเกี่ยวหลังคาเลย
เกี่ยวล่ม
อ้าวไป
อย่ามาชน
เออเดี๋ยว
สายป่านอย่าเอามาใกล้กัน
เกี่ยว
อย่าตีน้ำ
ก็มันหนักอะใครบอกให้ตะเลิศทำไมมันหนักๆอะ
มันยังไม่ดึงอย่าเพิ่งดึง
ตกฝั่งน้ำน่าจะดี
พี่น้องครับ ถ้าเทียบเปขาดลงนี่เหตุจังใดนี่ <laughs> ตอนนี้กี่คนสามคนนี่น้ำหนักรวมกันเท่าไหร่
ว่ายน้ำจับ ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโล
อันนี้รับได้กี่กิโล
อันนี้รับได้ยี่สิบกิโล
ตกตั้งแต่นาวาแล้วเลย
เฮ้ยเหรอ อยู่ในการดูแลของคุณยายครับพี่น้อง
กินอะไรอ่ะ
ตอนนี้เด็กๆอยู่ในการดูแลของคุณยายครับพี่น้องบ่มีปัญหาเรื่องตกน้ำนะครับ
มีแน่นอน
ขาดลงนี่ก็ซ้ำนะครับลูกไผ่ลูกมัน
ถ้าพี่บีมตกอ่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่ โตแล้วถ้าใครตกก็ช่าง
เอา ลูกตะเลื่อยไม่ใช่เหรอ
มันเหลือตัวนี้
เขาบอกว่าลูกใครลูกมัน
สิมัดล่ะจะไปขุดไหม
แต่ว่าลูก
แต่ไม่บอกว่าลูกใครลูกมันไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ลูกตัวเองก็ไม่เอาเนาะ
ไม่เอา มันโตแล้วไม่เอา
ตะเลิดดูมันแทะจนเหยื่อหมด
นี่ครับผลงานครับ ผลงานของแต่ละคนที่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับไอตัวเล็ก
ผลงานได้แค่
ระวังระวังเบ็ดเกี่ยวตากันนะ
โอ้
โอ้ยนาวาออกไปก่อน
ไอตัวเล็กครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับแต่เว้นตกดินแล้วครับพี่น้อง
นาวา
ตอนนี้ยัง
นาวาพี่อยู่นี่บ้าง
ตกกันแบบสบายครับ
พี่อยู่
นาวาได้กี่ตัว
สี
ไหนบอกดีๆ
สี
นาวาได้กี่ตัว
สี
สี่ตัว ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้ยไม่ใหญ่อ่ะปล่อยลงหมดเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เหยื่อหมด
นี่ผลงานใช่ไหม
หมายว่าพี่ขอลองทำหน่อย
นี่ผลงาน
ตกตรงนี้ไหม
คุณครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ
ใช่
มันตายหมดแล้ว
มีแต่บนสูงว่าย
ผลอีกฝั่งหนึ่งกำลังปลดปลาครับตัวใหญ่มาฟังผล <laughs>
แค่ตัวเดียว
อะไรเนี่ยไปขี้หด
นี่ผลงานครับพี่น้อง
มันดำยัง
เลิศ เลิศ
ครับ
ตะเลิศเอาหนอนน้ำใส่ เอามอสเอาหนอนใส่ให้หน่อยไหนพี่ขอพี่ขอลองทำหน่อย
มา ไอ้หนอน
หนอนอยู่ไหนอ่ะ
หนอนอยู่นี่แหละเนี่ย
ตะเลิศแล้วหนอน
โน่นนอนอยู่กับพี่บิม
นู่นอยู่นู่นไปใส่เอาดี
โอ้ เอ้ยไปตกหนู
ไปแหละ
อย่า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 ทำแรงสั่นสะเทือน กำลังได้อยู่
นี่ครับมันครับขนาดครับพี่น้องว่าจะได้ออกมาเล่นสวน
ต้องประมาณสักตอนบ่ายโน้นกินดี
รออย่าทำแรงสั่นสะเทือน อย่าอย่าอย่านาวาอย่าทำแรงสั่นสะเทือนที่กำลังได้อยู่
เด็กจะทำเลย ที่ย่างปลา
ก็อย่างเรื่องขึ้น
จนค่ำแล้วครับพี่น้อง จนค่ำแล้วครับตอนนี้ยังบ้านเด็กพ่อกันอยู่ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยพี่เห็นมันอยู่ตรงนั้นอะ
ลุ่นกันเลยครับ ว่าสิได้อีกบ่
โยนอันนั้นแย่งเลย
ฟังนั่นสาวๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนอนมาให้ดู
ฟังนั่นสาวๆกำลังตกครับ
เอาหนอนมาดูใกล้ๆ
แต่ว่า
เอามาดูใกล้ๆก่อน
ได้ตัวเดียว <laughs>
เอามาดูใกล้ๆก่อนสิเอามาดูใกล้ๆก่อนสิทำไม
ยังเหลืออยู่หนอนมันน่ะ
สงสัยต้องได้ไปตกฝั่งนู้นแหละ
ไม่ต้องไปหรอกฝั่งโน้นมันอยู่ไกล ตกไม่ถึงหรอก
ตรงเนี้ย บายเยอะ เอ้ยเอ้ยเบ็ดจะตก
ต้องเอาปูมาเลี้ยงใน บ่อ
ยังก็นี่พี่น้อง ไอ้ปลาดุกไงนะครับตอนนี้
เอามาเบิ่งกันน่ะป้า
จนคำนะครับจนยังยังได้อีกว่า
เออตัวนึง
ปวดมือ
ครับผลงานนะครับพี่น้อง
ดึงแต่ละทีเนี่ย
ปลาดุกใหญ่ไหนใครเป็นคนตกได้วันนี้นานเห็นไหมสายป่านเป็นคนตกได้
ปวดมือมากเลยอะ
ยกขึ้นมา